ครับอ่าเวลายังเหลืออยู่ ว่าประมาณ
เวลา
เวลาตั้งตั้งสองมือเลย
โอ้เสียมิมาแล้ว
สวัสดีครับเสียง ไอ้เย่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 
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ชนกันแล้วครับพี่น้อง
มาหมดเลยครับ
สวัสดีเอฟซีที่เคารพรักทุกท่านครับผม
<laughs> นี่ครับมีแต่
มาให้กำลังใจพี่วงนะครับจะทำธุรกิจ
ให้กำลังใจนี่
ยินดี
ใหม่แล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับแล้วก็สวัสดี
แต่ก่อนจะไปนี่ผมว่าเคลียร์เรื่องตำรวจก่อนไป
แฟน
เนี่ย
เพจเอกดัมซิ่งด้วยนะครับ
เจอล็อกล้อดูดิ
แล้วจอดผิดที่
ฮะ
เนี่ย
แล้ว ไปดูเลย
หุ้ย
ไปหาสารวัตรให้หน่อย
เรียบร้อย
พี่วงใครมาล็อกล้อรถพี่เนี่ย
โอ้
ฮะ
พี่วงเกก็ไม่เหนื่อยแล้วพี่วงเนาะแค่นี้มีความสุขแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ตายแล้วตาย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 
ถือว่า ทำบาปแกเก
เอิ
น
อ
แก้มน้ำมันยังสาดเต็มเลยนี่
ดู
น้ำมันเครื่อง
ฝามันเปิดเมื่อกี้นะ
ดูอ่ะ
ฮะ
ฝามันเปิดเมื่อกี้
ต้องไปแจ้งความแล้วเนี่ย
ปลาตัวไหน
เอ้าเขาไม่มีใบอะไรเหน็บหน้ารถให้เหรอ
อ๋อมันหลุดบ่
ไม่มี ต้องไปหาเอง
พี่วงเขาไม่มีอะไรใบมีใบมีเบยอะไรเหน็บหน้ารถให้เหรอ
ฮะ ไม่มีเลย
โอ้ตายแล้ว
เลยทำธุรกิจกาแฟทันที หลังจากที่ซ่อมแล้ว
ตอนนี้ก็อ่ามาพักอาศัยอยู่นี่ครับพี่วง อ่าที่ไหนนะตรงนี้เขาเรียกที่อะไรนะ
ฮะ
ตรงเนี้ย
สาธารณะ
สาธารณะ
การเก่า สาธารณะ
อู้
สบายแล้วไม่เบื่อ มีที่นอน
ก็ ก็อันนี้ผ่อนคลายได้ตรงนี้นะครับคือบางทีเราก็
วิ พี่วงน้ำมันน้ำมันอะไรเนี่ยพี่
ที่ มันก็ได้ผ่อนคลายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้จะชน
เราก็ได้เปลี่ยนที่ดูบ้างอะไรบ้าง
โอ้เนี่ยความสุขของแกแล้วก็หลายๆคนไม่มีโอกาสอย่างพี่ไม่มีสิทธิ์นอนที่อื่นอยู่แล้ว
เปลี่ยน ครับ
ครับ
พี่ล้อเหล็กนี่ไม่มีสิทธิ์ไปนอนนอกบ้านเลยเนาะ
พี่วง พี่วง น้ำมันอะไรนี่
อิจฉาพี่วงนะ
น้ำมันไอ้เครื่องแหละฝามันเปิดตอนขับมาน่ะ
ครับผม
ฝาฝาตัวไหน
เนี่ย
นอนนอกบ้านไม่ได้เดี๋ยวเมีย
อ๋อฝานี้นะ
เออ
เดี๋ยวเมียฟันหัว
เปิดแล้วมันหักปลายด้วย
แค่คิดยังลำบากเนาะ
ครับผม
พี่อิจฉาพี่วงไหม
อู้น้ำมันเครื่องสาดเต็มเลยครับ
ขาครับขา
เอาเนี่ยเรื่องจริงครับ
ชีวิตอิสระ
ผมยังอิจฉาเลย
เดี๋ยวผมบอกเมียพี่ให้ว่า
มันมันคลายออกเองบ่พี่วง
เนี่ย
เอาทำสามร้อยเลยบอก
ชีวิตที่อิสระอย่างพี่วงครับเนาะก็มีหลายๆคนที่
น้ำมันเครื่องเต็มเลย มันมันเปิดออกเองบ่
เออมันเปิดออกตอนผมเช็คน้ำมันเครื่องแล้วขี่มาเนี่ยมันเปิด
เป็นบ้านข้างหลังและล่าง
อืม
แต่ว่าผมก็ใส่ติดใส่ใส่อะไร
วันนี้เอ็กและก็ แซมวิ่งจะไปขายลูกโป่งครับมาช่วยพี่พี่วงขายน่าจะขายดีวันนี้เนาะ
ไม่รู้ว่า
ถล่มทลายเลย
วันนี้มันจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์
ขายดิบขายดี
ขายดีขายดีนะขายลูกโป่งเนาะ
ครับผม
ถ้าบ้านผมใกล้นะพี่วง
วันศุกร์
เอ๊ะ
ผมอยู่ช่วยเลยนะแต่บ้านผมไกลไป
โอ้ก็ไม่เป็นไรครับก็ผม
อืม
ระดับเสียต้องเช่ารีสอร์ทอยู่เลย
ก็เป็นวันแรกก็เรื่อยๆครับ
อืม
เอาอย่างนี้ไหมพี่วง
ให้กำลังใจเนาะ
ฮะ
เอาอย่างนี้ไหมพี่
ครับ
หารกัน รายได้อ่ะ
เยอะ จะหารเลย
ได้ได้จากขายลูกโป่งไง
อย่าหารเถอะ
<laughs> ไม่ไหวเดี๋ยวผมพันไม่ทัน
เออ
นี่
อ่าพี่วงต้องจ้างเสี่ยมิมมาช่วยแล้วนะ ผมต้องโปรโมทดิ
เดี๋ยวผมพันไม่ทันเอาวันแรกเอาแบบธรรมดาก่อนเนาะ
เออ นี
เออเอาแบบเรื่อยๆ
่ ไม่ถนอมไม่ถนอมตัวนะครับไม่ถนอมตัวเลยนะ
โอ้ยห่อน อาชีพใหม่ของ
นี่ก็
แน่นอน
ย้ายย้ายมาถึงนานยัง
พี่วงครับ
บ่
ของขลังก็มีนะ
ผมก็จะแวะพักผ่อนก็จะไป
แล้วก็โดนล็อกล้อ
บ่
ดูแล้วคิดว่าน่าจะ
นี่ก็จะเป็นของขลัง
โดนล็อกล้อซะแล้ว
ติดตามพี่วง
เป็นตะกรุด
ตาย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 
ตรงนี้แล้วครับได้แค่
แจมพี่ เอาตะกรุดไปใส่บ้างไหม
มาส่งพี่วง
อย่าเลยพี่
ที่สถานที่สาธารณะ
ของขลังพี่
ของขลัง
ตรงนี้ครับ
มาได้ไหนครับ
มาจากเอาหิน
เอาหิน
<laughs>
โอ
เอาหิน
้ ไปหาแอบกินหมูคนเดียวระวังยางแตกนะ
ขายลูกโป่ง
เอาหินเอาหินสองเที่ยว
คลิปนี้กับแซมวิ่งนะครับผมเนาะไปเจอกันครับ สวัสดีครับ
ไหนลูกโป่งทำยังล่ะ
ยังครับก็จะไปสูบที่นู่นแหละครับ เตรียมแต่เอาของไป
ได้ได้ไปไปดูที่อย่างว่าจะตั้งตรงไหน
ยังก็ไปก็จะไปทีเดียวเลยเพราะมันอาจจะค่ำแล้ว ก็ไปตั้งแล้วก็กองไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็หาซื้อกับพงกับข้าว
เฮ้ยแซมต้องไปถามใครก่อนหรือเปล่า
ต้องไปถามไอ้นี่
เขามีคนประมูลหรือเปล่า
มันมีหัวหน้าอยู่นั่นนะ
อืม
เขาจะมีคนประมูลอยู่นั่นแหละ
เออ ถ้าเราไปขายมั่วไม่ได้เราต้องไปคุยกับ
ใช่
ไปไปถามคนที่ขายก่อนแล้วว่าผมต้องเสียค่าเช่ากับใคร
นั่นแหละ อืมเพราะมันต้องเช่าที่ไง
อืม มันต้องเช่าที่
เสาเดียวเองผมลงเสาเดียว
เสาเดียวก็ต้องเสียเพราะว่า เพราะว่ามันมีคนคุมงานอ่ะมันมีมันมีเจ้าของงานอ่ะ
ใช่ใช่ เขาเป็นคนประมูล
ใช่
อืมเขาใช่เขาไม่ได้มา
งาน
ต้อง
โดยแบบ
ไม่แต่นี่เราเราไปถามเขาก่อนว่าจะยังไงต้องเสียอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นน่ะ
ลอยๆ คือสิบบาทยี่สิบบาทก็ต้องเสีย
นั่นแหละ
มันต้องเสียอยู่แล้วแหละ
ใช่
<laughs> ค่าสตาร์ท
แต่เราไม่ต้องกลัวเรามีอ่าบอสใหญ่อยู่นี่
อืมบอสใหญ่นั่งอยู่นี่
อ่าวันนี้เงินเดือนออกด้วย
<laughs>
วันนี้
ไม่ออกเลย
ฮะ
อืมความไม่ออก
วันนี้เงินเดือนบอสออกเลี้ยงอ่าอะไรหน่อยไหมบอส
เออเรื่องอะไรน้อย พี่วงก็จะเตรียมของไปขายใช่ไหม
ครับก็เตรียม
แล้วแซมเองก็ต้องพาพี่วงไปถามเขาก่อน
อืม
ก่อนจะเอาของไปนั่นน่ะ
ผมมาขายลูกโป่งอ่ะแค่แค่
เออผมมาขายลูกโป่งอ่ะแค่เสาเดียว
เออต้องผมต้องไปแจ้งใครไหม
ว่า ผมต้องไปแจ้งใครไหมต้องไปสอบถามที่เขามาขายน่ะ
ต้องต้องเสียไหมเนาะ
นั่นแหละต้องต้องถามเขาก่อนพี่
ว่าเรา ต้องคุยเขาก่อน
คือถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรอ่าก็โอเคไป
ไม่เป็นไรมาตั้งได้เลยก็ ค่อยว่ากัน
<laughs>
แต่สำคัญว่าสำคัญว่า ผมว่าน่าจะเสียค่าแบบว่า
ถ้าถ้าจะให้ดีอะไปหาเจ้าถิ่นเลย
ค่าที่
ครับไปหาต้องหาคนคุณคุมอยู่นั่นเนาะ
ฮะ
<laughs>
หาเจ้าถิ่นอ่ะ
เออ
แต่
ครับ มีมรอเล็งนะ
<laughs>
<laughs>
ไม่ต้องไปหาเราเข้ามาหาแล้ว
เออพี่มีต้อง
ไม่ไปแก้ปัญหาตัวนี้ก่อนเลยนี่โดนล็อกล้อเนี่ยเราจะกลับยังไงเนี่ย
จอดนอนอยู่นี่เลยอีกเจ็ดวันก็ไปแจ้งความเอา
ฮะ ใช่ไหม
โอ้
ไปแจ้งไม่ได้ดิเขาไม่มีใบเหลืองเหน็บหน้ารถ
ใช่ไหม
ใช่ถ้าลอกล้อเขาจะมีใบเหลืองเหน็บหน้ารถ้เด
โอ งั้นเราต้องเอาแก๊สมาตัดออกแล้วงั้น
อ่า
อืม
โอ้อยู่นี่ก็มีห้องน้ำมีอะไรไหมนี่
มีมีมี
มีเหรอ
นี่ไงในป่าดูดิ
ถ้าเข้าไปอาจจะมี
เนาะมันเป็นสวนนี่เนาะสวนสาธารณะ
เดี๋ยวต้องปั่นจักรยานไป
อืม
ปั่นจักรยานไป
พี่วงนอนอยู่ตรงนู่นที่ผมไปหาพี่นอนกี่วัน
เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่โซนบ้านกรวดนะครับก็มาช่วยอุดหนุนพี่วง
อยู่นั่นอะ ที่หลังสนามอะ
ฮะ
ได้ครับ
ที่หลังสนามอะ
ลูกโป่งลูกโป่ง
ตรงไหน
ที่พี่วงไปนอนอะก่อนจะมาเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นดาบครับ
อ๋อสนามกีฬานะ
นั่นแหละนอนอยู่กี่วัน
สองสามวัน
สองสามวัน
เออ
พอดีมาจากเอาหินครับเห็นพี่วงจอดอยู่นี่พอดีเลย
เพราะว่า ซักผ้าซักอะไรแล้วมันเสร็จวันนี้พอดีก็ได้โอกาสพอดี
ก็เลยแวะทักทายครับ
ย้ายมานี่ก่อน
จริงๆก็จะมาตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่ว่าฝนมันตก
ตก <laughs> อืม
แล้วก็ผ้าไม่แห้ง ก็เลยไม่ได้มาครับแต่วันนี้ผ้าแห้งก็เลยรีบมาก่อนกลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทัน
เพราะว่าต้องดูว่าที่ด้วยเพราะผมไม่เคยลงที่นี่เลยครับเพราะว่ามา
แต่
บางทีก็ไม่สบจังหวะก็ไม่ได้ลงบางทีก็ไม่มีลูกโป่งเลยก็ไม่ได้ลงเลย
อืม
แต่ก็เคยเจองานพวกอะไรงาน
แต่ต้อง ต้องมันต้องไปถามใครพี่เมม
ไปแล้วพี่โอ้สวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับเสีย
เสียกลับแล้วบ่
ครับสวัสดี
เสีย
โอ้เสียสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยสวัสดีพี่
กลับกลับแล้วบอก
กลับก่อนครับ
อุ้ยไม่ไม่ไปดูหน้างานเลยนะ
เยอะเก่งต่อต่อพี่เลย
อู้
พรุ่งนี้มาใหม่พี่ต้องไปเข้าบ่อพรุ่งนี้
เอาบ่
เสียสลัดไปแล้ว
จะมีบุญวาสนานั่ง บี เอ็ม กับเขาไหมเนี่ย
ถอยเลยพี่ถอยถอย
ไปไปขอแกนั่งวะ
พี่ถอยมา
โอ้มีการโบกให้ถอยอีก
ถอยถอยมา
เฮ้ยหวังดีมาส่งร้ายเปล่าแซม
ไม่สิเอกจะได้หน้าใหม่ไง
เชื่อไหมไปเจอตำรวจวันนี้เขาบอกให้ไปแจ้งความนะ
เจ๊ความว่า
ไอ้ข้างหน้ามันหายเนาะ
เหรอ
อืมสภ.บ้านกรวด
เขาจับแล้วถ้าจริงๆไปกรุงเทพ
ใช่ไหม
จับเลยเขายึดใบขับขี่ผมไปเป่าแอลกอฮอล์ด้วย
ที่ไหน
นี่ก่อนถึงโคกอย่าง
เมื่อไหร่
อ๋อ
วันนี้แหละ
วันนี้ไม่มีด่าน
ยี่ไม่มีด่านผมเพิ่งกลับมาจากประโคนชัยพี่ผมไปเมื่อเช้าเนี่ย
เนี่ย
เออ
เมื่อเช้ามีด่านใช่ไหม
มี
ก็ก็คงจะ
แล้วทำไมไม่บอกว่าแซมวิ่งรู้จักแซมวิ่งไหม
โอ้เข้าคุกเลยอะ
<laughs>
อย่าเลยพี่อย่าเอาชื่อผมไปเสี่ยงนะ
ไม่เขาบอกว่า กรณีเนี่ยเขาบอกว่าไปแจ้งความไว้ก่อนว่าตำรวจตรวจเขาได้ได้รู้ไง
ถือ
เพราะพี่เก่งเขามาสิ้นเดือนไง
ถือว่ารถมันไม่สมบูรณ์ไง
ใช่รถมันไปส่งมันก็แตกแตกหมดเลย
มันเป็นยังไง มันแตก
เออข้างหลังพี่ไปชนอะไรวะ
โอ้มันตั้งนานแล้ว
ไอซื้อมากรุงเทพป่ะ
แกพี่เก่งซื้อมาจากกรุงเทพ
เท่าไหร่
ไม่รู้ต้องถามพี่เก่งพันกว่าบาทแกบอกพันกว่า
ไม่แพงหรอกซื้อมาอย่างเยอะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ของแถว แถวบ้านเราอ่ะมันหายาก
มันไม่ค่อยมีรถของดีแม็
มัน
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
กของดีแม็ก กันชน
ขนาด ขนาดร้านขายสเกิร์ตแท้ๆยังไม่มีอ่ะ
ที่ไหน
แถวบ้านเราอ่ะผมไปหาหมดแล้วทางช่องจอมก็
นี่นะ ไปเดี๋ยวไปแล้ว
มีร้าน
ครับพี่สวัสดีครับ
ไปโลด
เขาต้องไปถามเขาไหมเนาะ
มือต้องไปถาม
ถาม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 
ถามแล้วไม่ถามยังไง
ไม่ถามนี่คือเขาด่าดิ
เออ
<laughs>
เพราะที่อย่างเงี้ยเขาก็ต้องเช่าอยู่แล้วใช่ไหมพี่มิม
ใช่ใช่ใช่
อืม อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ